นี่คือสร้อยที่ซื้อเมื่อวานนะคะ สนับสนุนชาวโมแกนค่ะ แล้วก็มีเด็กจิ๋วที่เด็กจิ๋วซื้อฝากคนหนึ่งด้วยค่ะ ตอนแรกเด็กจิ๋วกะจะซื้อฝากเพื่อนแต่ว่าเขาเรียกขึ้นเรือแล้ว ยังไม่มีเวลาซื้อจบค่ะ
ตั้งแต่เขาไปเอาหินมาจากไหนอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปซื้อจากกรุงเทพนะหินเนี่ย
แถวนี้คือแถวไหนคะ
เขาเรียกว่าหาดกะตะ อันนี้มันเดิน
หาดกระตา
ขับวุบเข้าซอยมาแล้ว จะบอกว่าเงียบเหงามากจริงๆ เมื่อกี้เราหัดขับรถเลียบตรงหาดกะตะนะ
หัดขับรถเหรอ
ร้านค้า
เมื่อกี้กำลังหัดขับรถ
ไม่ใช่หัดขับ เราขับรถเลียบหาดกะตะเนี่ย ร้านค้าใดๆก็คือปิดกันเงียบเหงามาก
เหมือนเมืองร้างเลยอ่ะ
เหมือนเมืองร้างจริงๆมีเพื่อนไปขับตรงป่าตองนะป้าจะจำป่าตองได้ไหมป่าตองคือจะคึกคักมากใช่ไหมคือเงียบปิดกันหมดเลยอ่ะแต่ตรงนี้พอดีเราขับเข้ามาเป็นบ้านคนแล้วนะเงียบเนี่ยร้านนวดร้านอะไรอ่ะไม่รู้ปิดหรือเปิดนะเนี่ยแต่มันเงียบมาก
เนี่ยโรงแรมมันก็ปิด เนี่ยโรงแรม
เนี่ยหลายโรงแรมก็เนี่ยเอาไอ้นี่มาพันๆกันเต็ม <laughs> เงียบจริงๆแล้วยิ่งร้านค้าที่อยู่ตรงนั้นน่ะตรงริมหาดร้านขายพวก อะไรห่วงยางอะไรเงี้ยมันดูเหงามากเนาะ
น่าทำคลิปแบบเมืองร้างเลย
<laughs> ยิ่งเดี๋ยวถ้าไปผ่านป่าตองนะจะยิ่งเห็นชัดมากเลยว่าโควิดนี้คือร้ายกาจมากอะ
เลยกัน
ทำแบบเศรษฐกิจทุกประเทศเป็นแบบเนี้ยนะ หวังว่าโควิดจะ หายไปในจริงๆมันไม่หายเนาะรับมือกับมันได้เศรษฐกิจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้นะ
จะขอให้กลับเถอะ
ขอให้กลับมาไวๆนะใช่ร้านนี้ไหมอ่ะหรือมันมีหลายร้าน หน้าตามันไม่เหมือนใน เนี้ย GPS อ่ะอ๋อเราแต่เราตาม GPS มานี่
อ๋อ
เฮ้ยไง
มาที่ไหนครับ
ร้านชื่อว่า Fusion
ฟิลแบบอินเดีย
Fusion
ฟีลชั่น
นี่อาหารมาแล้วไม่ใช่อาหาร บาเหนียวอ๋อร้านนี้ชื่อฟิวชั่นนะอยู่แถวบาเหนียวก็คือว่ากด GPS มาละกันจะได้มาถูกอันนี้เป็น Midnight
อร่อยนะอันนี้มิดไนท์
ยังไง
ของได้เลย
ของจิ๋วก็อร่อยใช่ไหมคะน้ำเปล่า
เปล่า
ของอร่อยค่ะของเด็กจิ๋วอร่อยค่ะ
ร้านเขาแต่งนะตกแต่ง
เขาจะเป็นแบบว่าเก๋ๆเดี๋ยวนี้ในภูเก็ตก็จะมีร้านประมาณนี้เยอะนะแต่ว่าเป็นคาเฟ่มีอาหารด้วยเดี๋ยวพาไปดูมีขนมเค้กมีอะไร อันนี้พาไปดูช่วงนี้เป็นปีใหม่คริสต์มาสใช่ไหมก็เลยแต่ง
เขาเรียกแต่งแนวอะไรเนี่ย
ค่ะ โครงกระดูกค่ะ
เออ
แล้วก็มีอมยิ้มอยู่ข้างๆค่ะข้างๆก็งงๆกับยิ้มนิดหน่อยค่ะนี่ค่ะ มีเพียบตรงนั้นเลย เป็นพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆมีทำขนมด้วยแล้วก็มีเหมือนอะไรบางอย่าง ด้วยค่ะส่วนห้องน้ำชายก็จะเป็นพวก อะไรสักอย่างค่ะ
น้ำชายเป็น อุปกรณ์ช่างเหรอแนวอะไรอ่ะแนวบอกไม่ถูกอ่ะก๊อกน้ำก็เท่ได้ป่ะก๊อกน้ำมันทำมาจากแป๊บแป๊บเลยอ่ะท่อแป๊บแบบเนี้ยเขาเรียกท่อแป๊บเนี่ย
ค่ะ
มีเกวัดนู่นนี่
อันนี้เรนโบว์นะคะ
ค่ะ
เป็นอิตาเลียนโซดา ของน้องพิมฉายยังน้ำเปล่า
<laughs> ตายเลย
ใส่แล้ว
มีคล้ายๆโค้ก
อร่อยมากแต่ปาไม่ชอบ
ทำไมครับ
มันมีกลิ่นเหมือนเชอร์รี่อ่ะ ใช่ไหม
อร่อยมากแต่ไม่กินเชอร์รี่
อ่ะ พิมชอบเหรอพิมไม่ชอบเชอร์รี่ไหมอ่ะ
อ่า
อ๋อ
หุยแก้วเขาใหญ่มากนะ
นี่ปีกไก่ทอดเขามาเป็นเล้าเลยนะคะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ยเล้ามันเหรอ
<laughs> เราเหรอเออ
<laughs> ฉลอมเรียกอะไรเปิดไหมคะ น่ารักมาก
เป็นตัวอะไรบ้าง
ฮะอุ้ยพอเปิดแล้วมันร่วงแสดงว่าเขาต้องเอานี้หยอดเข้าไปข้างบนนะไม่งั้น
อ๋อ เราคว่ำแล้วเนี่ย
มัน ใช่
อืม
อร่อยไหม
อ่าค่ะ
ก็มีเค้กหลากหลายมีเค้กมีไอติมเดี๋ยวดูเค้กก่อนอันนี้เป็นเหมือนสโคนนะสโคนอะไรเป็นเบอร์รี่ข้างในมั้ง
ข้างหลังนู้นเป็นอะไรครับ
เค้กช็อกโกแลตอะไรไม่รู้น่ากินมากว่ามันเหมือนมันมีถั่วมีอะไรข้างในด้วยอ่ะ
อืม
แต่ป๊าสั่งแน่เลยอันนี้ก็เป็น เหมือนขนมหม้อแกงอยู่บนเค้กอ่ะอาจจะเป็นฟิวชั่นประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ห่อหมกค่ะ
อันนี้เราเคยทาน
แล้วก็หมกทะเลเนาะมีกุ้งอันนี้คือหมูสโลงนี่ไปสั่งเค้กมาอีกเขาบอกว่าเป็นเค้กไร้แป้งอ่ะมันไร้แป้งยังไงอ่ะ
ลองกินดู
เหมือนว่ามันจะเป็นช็อกโกแลตทั้งหมดปะคะ
งงมากเลยอ่ะเดี๋ยวชิมไม่แต่ข้างในมันก็เป็นเหมือนเนื้อมูสหรอหรือ
อ๋อก็เหมือนที่เรากินเมื่อวานนี้ป่ะ
มัน
ขอชิม
เหมือนเค้กอ่ะมันนิ่มๆมันนิ่มๆ
มันไรแป้งไงอ่ะ
เหมือนว่า มูสหรือเปล่าคะ
ก็อร่อยเนาะ
อร่อยดีแปลกดี
อร่อยอร่อย
หมูสโลงเป็นไงฮะ
ไอ
อร่อยค่ะ
บะหมี่มันแตกหมดเลยอ่ะ
ห่อหมดเผ็ดมาก
ห่อหมกเผ็ดสุดๆแม่กินไม่ได้ ของพิมมาแล้วโบโลเนสเนื้อแต่กำลังกินหมูสโลงอยู่นะคะ มันเหมือนไก่เลยอ่ะตกลงไก่หรือเนื้อเนื้อเหรอ
เนื้อไหม
มันไม่เหมือนโบโลเนสมันเหมือนซอสมะเขือเทศมากกว่า
อืม อืม
อร่อยรสชาติที่เด็กชื่นชอบแบบเนี้ย
ก็หวานหวาน
อันนี้ข้าวผัดสับปะรดค่ะน่ากินมาก
เมนูโปรดร้านบ้านเรา
เมนูโปรดแล้วแบบว่าอันนี้ทำท่าทางแห้งๆน่ากิน อร่อยเลย อร่อยเลยผ่านมากผ่านผ่านผ่านมาก ส่วนหนูไม่กินเอาออกแต่แม่จะอะไรกินคะเนี่ย อร่อยอร่อยบ๊ายบายค่ะอร่อยอิ่มอร่อยร้านนี้ก็บ๊ายบาย
อร่อยมากค่ะ
บรรยากาศดี
เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเรา
แวะมาได้ใครมา
ใช่ ร้านฟิวชั่น